สำหรับการ ประพฤติปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน เป็นการอบรมจิต อย่างเป็นระบบ เพื่อให้เกิด การพัฒนาสติของเรา ให้มีความเฉียบคมให้มีความว่องไว เพื่อที่จะได้ระลึกรู้ใน สภาวธรรมที่เกิดขึ้น ทั้งทางกายและทางใจ นั้นปัญญาที่เกิดขึ้น จึงเป็นปัญญาที่เป็นสัมมาทิฏฐิ เป็นความเห็นที่ถูกต้อง ปัญญาที่เป็นสัมมาทิฏฐินั้นมีอยู่สองอย่างด้วยกัน หนึ่งก็คือโลกิยะ สัมมาทิฏฐิ เป็นความเห็นที่ถูกต้องในการดำเนินชีวิตในทางโลก สองก็คือโลกุตตระสัมมาทิฏฐิ เป็นความเห็นที่ถูกต้องที่ทำให้เราพ้นจากความทุกข์ หรือการเวียนว่ายตายเกิดซึ่งเป็นโลกุตตระ สัมมาทิฏฐินี้ ที่เราใช้ดำเนินชีวิตอยู่ในทางโลก ก็คือความเห็นถูกต้องว่าทานที่เรา ได้กระทำแล้วมีผล ผลของทานนั้นทำให้เรานั้น มีภพมีชาติต่อไป ก็ทำให้เราเป็นคนไม่ขัดสนไม่ยากจน คนที่ไม่เคยให้ทาน เวลาเรามีภพมีชาติ บางครั้งเราก็จะเป็นคนที่ขัดสน อัตคัด บางครั้งก็ ไม่มีที่นอนไม่มีที่อยู่ที่กินที่อาศัย เป็นคนยากไร้อนาถา เพราะในอดีตนั้นไม่ได้เคยสั่งสมในเรื่องของการ ให้หรือการบริจาค เพราะนั้นเมื่อ ได้เกิดมาในภพต่อๆไปก็จะเป็นคนที่ ยากจนข้นแค้นอย่างนี้เป็นต้น นั้นคนที่มีความเห็นถูกต้องก็จะเห็นว่าทานนั้นมีผล การบูชาบุคคลผู้ควรบูชาเช่น มารดาบิดา ที่ท่านได้อุปการะเรามาก่อน เราจะต้องดูแลเลี้ยงดูท่าน ช่วยทำกิจของท่าน ดำรงวงตระกูลให้ตั้งมั่นถาวร ประพฤติตนเป็นคนดีควรรับทรัพย์มรดก ถ้าท่านล่วงลับไปแล้วเราก็ทำบุญอุทิศให้ท่าน นี่เรียกว่าเป็นผู้ที่มีความ กตัญญูกตเวที เราคิดว่าการบูชาบุคคลผู้ควรบูชามีมารดาบิดาเป็นต้น ถือว่ามีผล จะทำให้เราประสบ ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่ามาตาปิตุอุปัฏฐานัง เอตัมมังคลมุตตมัง การบูชา หรือการดูแลพ่อแม่ให้เป็นสุข ถือว่าเป็นอุดมมงคลของชีวิต มงคลก็คือสิ่งที่จะนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง เพราะนั้นใครที่เลี้ยงดูพ่อแม่ให้เป็นสุขบุคคลนั้นก็จะประสบกับสิ่งที่เป็น มงคล สิ่งที่นำไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง นี่เรียกว่าการบูชาเนี่ยมีผล สามคือการประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์ เช่นจิตอาสาเวลาเกิดเหตุการณ์ มีภัยพิบัติหรือต้องการความช่วยเหลือ เราก็ช่วยให้บุคคลที่ประสบกับความทุกข์ ได้พ้นจากความทุกข์ ก็จะช่วยให้สังคมนั้น มีน้ำใจซึ่งกันและกัน ทำให้เรามีความสุขร่วมกันเพราะเราได้ช่วยให้คนได้พ้นจากความทุกข์ ปัญญาที่เป็นสัมมาทิฏฐิ จะเชื่อว่ากรรม นั้นมีจริง ผลของกรรมนั้นมีจริง เราทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นี่คือเชื่อเรื่องของกรรม ว่ามีผลจริง เชื่อว่า มารดามีคุณบิดามีคุณ เชื่อว่าโลกนี้มีโลกหน้ามี บางคนไม่เชื่อว่า มีโลกเบื้องหน้าหลังจากที่เรา ละจากโลกนี้ไปแล้วก็จะทำแต่ความชั่วความไม่ดี เพื่อให้มันจบแค่ภพนี้ แต่แท้ที่จริงแล้วเมื่อยังมีกิเลสเป็นเหตุให้ทำกรรม กรรมนั้นจะเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล ผลก็จะนำไปสู่สุคติแล้วก็ทุคติ ถ้าเราทำอกุศลไว้มากก็จะนำไปสู่ทุคติ คือภพภูมิที่ไม่ดี ถ้าเราทำแต่กรรมดี ผลก็จะนำไปสู่สุคติ คือภพภูมิ ที่ไปที่ดี มีสวรรค์ ทั้งหกชั้นเป็นต้น การที่เราเชื่อว่า สมณะผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบที่ละกิเลสได้นั้นยังมีจริงหรือยังมีอยู่ นี่เขาเรียกว่าเชื่อ ในสิ่งที่เป็นโลกิยะสัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้องในทาง ที่นำไปใช้ในทางโลก ก็ทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุขมีความเจริญ ส่วนโลกุตตรสัมมาทิฏฐิก็คือความเห็นที่ พ้นไปจากการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ก็คือเราเห็นว่า สิ่งที่เป็นทุกข์ ก็คือสภาวะที่ เกิดความไม่สบายกายไม่สบายใจ เป็นสภาวะที่ทนได้ยาก สอง ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ งั้นการที่เราประสบกับความทุกข์ก็เพราะ ใจเรายังมีตัณหาความทะยานอยากในกาม ในภพ หรือใน วิภวตัณหาคืออยากไม่มีไม่เป็น ทั้งสามประการนี้จะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ดังนั้นการที่เราจะ ทำให้พ้นทุกข์ก็ต้องเดินตาม อริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งเป็นทางที่จะพ้นไปจากความทุกข์ มีสัมมาทิฏฐิเป็นต้นคือความเห็นชอบมีสัมมาสมาธิเป็นที่สุด ก็จะไปสู่ความพ้นทุกข์ที่เรียกว่านิโรธ คำว่านิโรธคือความดับทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง การที่จะดับทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิงก็ต้องดับที่เหตุ ก็คือตัวตัณหา และสภาวะของนิโรธหรือนิพพานก็คือสภาวะที่ออกไปจากตัณหาเครื่องร้อยรัด คำว่านิพพานแปลว่า สถานที่ที่ดับ สิ้นไปแห่งกิเลสและเพลิงทุกข์ คำว่านิแปลว่าไม่มี คำว่าวานะแปลว่า กิเลสเครื่องร้อยลัด เพราะฉะนั้นเมื่อทั้งสองคำนี้มารวมกัน ก็จะเปลี่ยนวอแหวนเป็นพอพาน ก็จะซ้อนพอพานเข้ามาอีกตัวก็แปลว่านิพพานแปลว่าออกไปจาก ตัณหาหรือกิเลสเครื่องร้อยลัด ฉะนั้นการที่เราจะทำให้ เราพ้นทุกข์เราก็ต้องพยายามละ กิเลสคือตัณหาให้มันน้อยลงให้มันหมดไป ถ้าหมดไปจากจิตใจของเราได้เมื่อไหร่นั่นก็คือเราได้ประสบกับนิพพาน คือความดับเย็นและก็มีความสุข เพราะฉะนั้นปัญญาที่เป็นสัมมาทิฏฐิจะเกิดขึ้นได้ ก็เพราะการที่เรามาประพฤติปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งเหตุจะทำให้เกิดปัญญาสัมมาทิฏฐินั้นมีอยู่ห้าประการ หนึ่งก็คือศีล ศีลเนี่ยเป็นพื้นฐานที่จะทำให้ ก้าวไปสู่คุณธรรมเบื้องสูงก็คือสมาธิและปัญญา เพราะฉะนั้นเมื่อเรารักษาศีลได้ดีรักษากายวาจาให้เรียบร้อย ศีลนั้นก็จะเป็น เหตุให้เกิดปิติ ความสุขเกิดความเกิดจิตที่ตั้งมั่นเป็นสมาธิ และเป็นเหตุให้เกิดปัญญา อันนี้ศีลถือว่าเป็นพื้นฐานที่จะสนับสนุนให้เกิดปัญญาที่เป็นสัมมาทิฏฐิ สองก็คือสุตตะได้แก่การฟัง การฟังธรรมตามกาลตามเวลาก็จะช่วยให้ความเห็นของเรานั้นมีความถูกต้องได้ ทำให้เกิดปัญญาที่เป็นสัมมาทิฏฐิ การฟังนั้นเป็นเหตุให้เกิดปัญญาที่เรียกว่าสุตตมยปัญญา สุดสูสังละพเตปัญญังฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา เพราะฉะนั้นการฟังด้วยดีหมายความว่าต้อง ตั้งใจฟัง ตั้งใจใฝ่รู้ ขณะที่ คำบรรยายหรือผู้บรรยายได้พูด มันจะมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกัน ถ้าเราสามารถที่จะ ติดตามหรือใฝ่รู้เราก็จะมีความรู้ที่มากขึ้น ในขณะที่ฟังมันก็จะมีสิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ เราก็เลือกเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ ละทิ้งสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เสีย เราก็จะได้ปัญญาจากการฟัง นี่คือการที่เราตั้งใจฟังย่อมเป็นเหตุให้เกิดปัญญาที่เป็นสัมมาทิฏฐิอีกประการหนึ่ง เหตุประการที่สามได้แก่สากัจฉา ความบอกความเป็นไปแห่งจิตหรือการสนทนาธรรม ในที่นี้หมายถึงการถามตอบสอบอารมณ์ เวลาที่เราปฏิบัติก็จะมีสภาวธรรมที่เกิดขึ้น ทางกายบ้างทางใจบ้าง ถ้าสภาวธรรมนั้นเราไม่ได้กำหนดรู้หรือเรากำหนดรู้ไม่ถูก สภาวะบางอย่างมันก็จะไม่หายไปหรือไม่ดับไป ฉะนั้นการกำหนดรู้สภาวธรรมนั้นต้องกำหนดให้ตรงกับอาการที่มันกำลังปรากฏอยู่ เมื่อสติสมาธิเรามีกำลัง สภาวธรรมนั้นก็จะดับไป เช่นเวลาที่เราปฏิบัติวันนี้เป็นวันที่สอง บางครั้งเราก็จะเกิดสภาวธรรมที่เรียกว่าเวทนา ความเจ็บปวด หรืออาการชา อาการคัน อาการเมื่อย ถ้าเวทนานั้นเกิดขึ้น ผู้ปฏิบัติจะต้องเข้าไปกำหนดดู เข้าไปรู้ และก็ยอมรับสภาวะของเวทนาตามความเป็นจริง โดยที่ใจเราไม่อยากให้เวทนานั้นมันหาย ขณะที่เรานั่งเราอยากขยับหรือเปลี่ยนท่าขณะที่เวทนานั้นเกิด ผู้ปฏิบัติต้องพยายามเข้าไปดูเข้าไปรู้ แล้วก็ยอมรับตามความเป็นจริงว่ามันก็เป็นสภาวธรรมอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้น มันตั้งอยู่เดี๋ยวมันก็ดับไป แต่เราไม่ใช่หนี เวทนาก็คือขยับหรือเปลี่ยนท่า พอแล้วเราขยับหรือเปลี่ยนท่าเวทนานั้นมันก็หายไป เราก็จะไม่เข้าใจความจริงของเวทนา พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรว่า ทุกขังปริญญยัง ทุกเป็นสภาวะที่ควรกำหนดรู้ เพราะนั้นสภาวะของเวทนาความเมื่อยความชาความปวด สิ่งเหล่านี้ที่มันเกิดเราก็ต้องไปกำหนดว่าเมื่อยหนอ ปวดหนอหรือชาหนอหรือเจ็บหนอ เรากำหนดครั้งหนึ่งเราก็ได้สติได้สมาธิครั้งหนึ่ง ถ้าเรากำหนดเวทนาได้ทักสามนาทีถึงห้านาทีสมาธิเราเพิ่มขึ้นถึงสามร้อยครั้ง เพราะนั้นเวลาเวทนาที่มันปรากฏเราอย่าไปขยับอย่าไปเปลี่ยนให้เข้าไปดูเข้าไปรู้แล้วก็ ยอมรับ สติสมาธิเราก็จะพัฒนาขึ้น ถ้าสมาธิเราดีก็ให้จี้ลงไปในใจกลางของเวทนาเจ็บก็เจ็บหนอเจ็บหนอสติสมาธิเราก็จะพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าสมาธิเราไม่ดีเราก็ดูเวทนาบ้างแล้วก็เปลี่ยนไปกำหนดรู้อารมณ์อื่นบ้างเช่นอาการพองอาการยุบ เพราะเมื่อเวทนามันปรากฏ ถ้าสมาธิเราไม่ดีจิตมันก็จะมีความกระสับกระส่ายหรือดิ้นรน ดังนั้นเราดูเวทนาบ้างแล้วก็เปลี่ยนไปดูอาการพองอาการยุบหรืออารมณ์อื่นบ้าง พอสมาธิเราดีก็กลับมาดูเวทนาใหม่ เราก็จะดูเวทนาได้นานขึ้น แต่ถ้าจิตเรามันดิ้นรนกระวนกระวายกระสับกระส่ายมากเราไม่สามารถที่จะดูเวทนาได้เราก็ต้องมาดูที่จิต ที่มันกำลังดิ้นรนกระสับกระส่ายอยู่ เหมือนกับปลาที่เราโยนไปบนบกมันจะดิ้นลงในน้ำให้ได้ ดังนั้นตอนนี้มันเป็นสภาวธรรมทางจิตไม่ใช่สภาวธรรมที่เกิดขึ้น ในฐานของเวทนาเพราะจิตมันดิ้นรนกระสับกระส่ายเราก็ต้องมาดูอาการทางจิตว่า ดิ้นรนหนอกระสับกระส่ายหนอหรือกระวนกระวายหนอ เวลาที่เรากำหนดเวทนาจนมันดับหรือว่าจิตที่มันดิ้นรนนั้น ดับไป เราก็จะกลับไปดูเวทนาได้ใหม่ แต่ถ้าหากว่าจิตที่ดิ้นรนมันมากขึ้น แสดงว่ากำลังของสมาธิเราไม่พอ ขันติความอดทนเราไม่พอ เราก็ต้องเปลี่ยนอิริยาบถไปเดินจงกรม เพื่อรวบรวมสติสมาธิมาใหม่เพื่อที่จะดูเวทนาใน บัลลังก์ต่อไป เมื่อสติสมาธิเราดี มีความอดทนเพียงพอ เราก็สามารถที่จะดูเวทนาได้จนจบ นี่คือการที่เรา มากำหนดดูอาการ ทางเวทนาที่มันปรากฏ วันนี้เป็นวันที่สองเราก็จะปฏิบัติได้มากขึ้น เพราะนั้นสภาวธรรม ทางกายบ้างทางใจบ้างก็จะปรากฏ ดังนั้นเวลาที่เราปฏิบัติเมื่อมีสภาวธรรมใดปรากฏทางกายทางใจ เราก็จะมีการสอบอารมณ์เพื่อที่จะได้ เป็นการประเมินผู้ปฏิบัติว่าการปฏิบัตินั้นเราปฏิบัติได้ถูกต้องหรือปฏิบัติไม่ถูก ถ้ากำหนดไม่ถูกสภาวธรรมนั้นไม่หาย เราก็จะให้แนะนำให้มีการกำหนดที่ถูกต้องสภาวธรรมที่เรากำหนดรู้มันก็จะดับไป งั้นการถามตอบสอบอารมณ์ก็ถือว่าเป็นเหตุปัจจัยที่จะทำให้ สภาวธรรม ของผู้ปฏิบัตินั้นมีการพัฒนาขึ้น เป็นการปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องให้มันสมบูรณ์มากขึ้น เหมือนเราปลูกต้นไม้แล้วต้นไม้มันมีกิ่งที่เป็นกาฝากหรือกิ่งที่ไม่สมบูรณ์ ถ้าเราปล่อยไว้นานๆกาฝากมันก็จะดูดน้ำเลี้ยงของต้นไม้ทำให้ต้นไม้นั้นตาย นั้นหน้าที่ของคนดูแลก็ต้องตัด แต่งกิ่งที่เป็นกาฝากออกไปกิ่งที่ไม่สมบูรณ์ออกไป เหลือแต่กิ่งที่สมบูรณ์ เมื่อเราดูแลรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย เดี๋ยวต้นไม้นั้นก็ผลิดอกออกผล ทำให้ได้เราเราได้รับผลของต้นไม้จากการที่เราได้ดูแล ดังนั้นการ สอบอารมณ์ก็เป็นการปรับปรุงข้อบกพร่องของผู้ปฏิบัติ ให้มันสมบูรณ์มากขึ้นการปฏิบัติก็จะเกิดความก้าวหน้า สี่กาเลนะสมโถก็คือการที่เรามาเจริญสมถะให้จิตสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิก็จะทำให้เกิดปัญญา เมื่อจิตเป็นสมาธิก็ทำให้เกิดปัญญาที่เป็นสัมมาทิฏฐิได้ และห้า วิปัสสนา การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานก็เป็นเหตุให้เกิดปัญญาที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ดังนั้นสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นที่ถูกต้องที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ เราก็ต้องใช้เหตุห้าประการ หนึ่งก็คือศีล สองคือการสดับตับฟัง ธรรมะที่จะเป็นเหตุเกื้อกูลกับการปฏิบัติ สามคือการสอบอารมณ์ สี่ก็คือการทำจิตให้สงบและห้าการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน นี่คือห้าวิธีการที่จะช่วยให้เกิดปัญญาที่เป็นสัมมาทิฏฐิ เพราะนั้นในช่วงภาคเช้า หลังจากที่เราได้รับประทานอาหารแล้ว เราก็จะได้มีการฝึกปฏิบัติเป็นลำดับไป และก็จะมีการสอบอารมณ์นะตั้งแต่ พระคุณเจ้าไปแล้วก็ผู้ปฏิบัติชาย ในช่วงเช้านะ และต่อไปก็จะเป็นผู้ปฏิบัติหญิง ก็จะสอบอารมณ์เป็นรายบุคคล ผู้ที่ไม่ได้สอบอารมณ์เราก็เดินจงกรมนั่งสมาธิไปตามลำดับ เมื่อถึงวาระเราก็มาสอบอารมณ์ตามลำดับจะขึ้นมาครั้งละสามท่าน พอผู้ที่สอบเสร็จก็กลับไปปฏิบัติต่อก็เป็นการพัฒนาสติ ให้มีความ พัฒนาขึ้นให้เฉียบคมมากขึ้น เวลาที่จะสอบอารมณ์ ก็จะมีการรายงานประสบการณ์ หนึ่งเรารายงานว่าเราเดินจงกรมใช้เวลาเท่าไหร่ ขณะเดินเรารับรู้ อะไรได้บ้างขณะที่เราเดินเช่นขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอหรือ ยกหนอเหยียบหนอ เรารับรู้อาการของอาการยกหรืออาการเหยียบได้มากน้อยเพียงใด ขณะเดินจิตเราคิด ไปข้างนอก และเวลาที่เราคิดมีไหมขณะที่เราเดินถ้ามีเรา ปฏิบัติอย่างไรขณะที่ความคิดเกิดขึ้นอย่างนี้เป็นต้น ส่วนการนั่งสมาธิเราก็รายงานว่าเรานั่งได้นานสักกี่นาที ขณะที่นั่งเรากำหนดรู้สภาวะ อะไรได้บ้างเช่นอาการพองอาการยุบเรากำหนดได้หรือไม่ อาการพองอาการยุบมีลักษณะอย่างไร ขณะที่นั่งมี เวทนาความเจ็บความปวดหรือความคิด ที่เกิดขึ้นมาไหมถ้ามีเรากำหนดรู้อาการนั้นหรือไม่กำหนดแล้วอาการนั้นเป็นอย่างไร นี่คือการนั่งเวลาที่เรานั่งกำหนด ส่วนอิริยาบถย่อยๆต่างๆเรามีสติในเวลาทำกิจ ต่างๆเช่น การเดินไปเข้าห้องน้ำการรับประทานอาหาร การเปิดประตูปิดประตูเรามีสติอยู่กับการ กระทำสิ่งนั้นๆหรือไม่ การดื่มน้ำ การใส่เสื้อผ้า การ ก่อนนอนตื่นนอนอย่างนี้เป็นต้น นะเราให้รายงานไปตาม ลำดับ เมื่อเรารายงานเสร็จแล้วพระวิปัสสนาจารย์ก็จะได้ช่วย แก้ไขข้อบกพร่อง และนำก็นำไป แก้ไขปรับปรุง การปฏิบัติเราก็จะมีความก้าวหน้ามากขึ้น ดังนั้นการปฏิบัติถ้าไม่มีการสอบอารมณ์เราก็ไม่รู้ว่าเราปฏิบัติได้ถูกหรือไม่ถูก การปฏิบัติก็จะไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นการปฏิบัติจึงต้องมีการสอบอารมณ์ก็เพื่อที่จะช่วยแก้ไขปรับปรุงข้อบกพร่อง ของเราให้มันสมบูรณ์มากขึ้น ดังนั้นเวลาที่เราปฏิบัติ ถ้ามีเวทนาเราก็ต้องกำหนดให้ถูกอย่าไปอยากให้เวทนานั้นหาย เราก็เข้าไปดูเข้าไปรู้แล้วก็ยอมรับ ถ้าจิตเรามีความฟุ้ง เราก็ต้องไปรีบกำหนดฟุ้งก็ฟุ้งหนอคิดก็คิดหนอ นั่นเป็นสภาวธรรมทางจิต ถ้าเราไม่ได้กำหนดความคิดหรือความฟุ้งความคิดความฟุ้งมันก็จะทำลายสมาธิเรา ทำให้เราไม่ได้สมาธิจากการปฏิบัติ นั้นเมื่อความคิดความฟุ้งเกิดขึ้นเราต้องรีบไปกำหนดคิดหนอหรือฟุ้งหนอฟุ้งหนอ ไม่ว่าขณะเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิ เราต้องพยายามกำหนดอารมณ์นั้นให้ได้ และสติสมาธิเราก็จะดีขึ้น ความง่วงก็เช่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นสภาวธรรมอย่างหนึ่งถ้าเราไม่ได้กำหนด จิตเราก็จะ ทำให้อกุศลคือถีนมิทธะนิวรณ์เข้าครอบงำ จิตเราก็จะเสื่องซึมท้อแท้ท้อถอยจากอารมณ์ ถ้าง่วงต้องรีบกำหนด ให้เร็วแล้วก็มีพลังนะตั้งแต่มันเริ่มอย่าไปอยาก อย่าไปปล่อยให้ความง่วงนั้นมันดำเนินไปจน จิตเรา ตกภวังค์เราก็ไม่สามารถที่จะกำหนดรู้อาการง่วงนั้นได้ ดังนั้นเมื่อรู้จิตว่าจิตมันซึม หรือมันเกิดอาการหนักๆนะที่บริเวณเปลือกตาเราต้องรีบกำหนด หนักหนอหรือซึมหนอหรือง่วงหนอกำหนดให้เร็วให้มีพลัง ความง่วงก็จะดับไป จิตเราก็จะมีความตื่นตัว เพราะฉะนั้นการปฏิบัตินั้นเราต้องพยายามกำหนด สภาวธรรมที่เกิดขึ้นทั้งทางกายและทางใจ เมื่อเราผ่านอกุศลคือนิวรณ์ไปได้ จิตเราก็จะมีความรู้ตื่นเบิกบานมีสมาธิมากขึ้น จากนั้นก็จะทำให้เกิดปัญญาที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ดังนั้นในช่วงเช้านี้ก็ขอให้โยคีผู้ปฏิบัติได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ด้วยการเดินจงกรมได้นั่งสมาธิเป็นลำดับไป จนกว่าจะถึงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ ก็ขอให้ทุกท่านได้เริ่มปฏิบัติได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงบังเกิดมีกับโยคีผู้ปฏิบัติธรรมทุกๆท่านเทอญ